สวัสดีครับ กลับมาพบบอลและ Channel Ford by Ballism นะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะ พามาดู Everest นะครับ ในชุดออปชั่นที่เป็นการเพิ่มสีเบาะสีครีมเบาะ Praline นะครับว่า เปลี่ยนมาแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไป รับชมพร้อมๆกันครับ ครับผมแล้ววันนี้บอลอยู่กับ Everest นะครับ รุ่น อ่า Titanium Plus นะครับ เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่อง Bi-Turbo นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร อ่าให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร โอเค ก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะว่า จะมีรีวิวในคลิปก่อนก่อนหน้านี้ไปบ้างแล้วนะครับ ในเรื่องของรายละเอียดตัวรถออปชั่นต่างๆนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยว บอลจะพามาดูนะครับว่าเปลี่ยนเบาะแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปทั้งหมดจะเป็นเบาะสีดำนะครับ อย่างคันนี้สีภายนอกเป็นสีเทานะครับ นี่ นี่เลยนะครับ เบาะ Praline นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยน เบาะใหม่จะเป็นออกสี น้ำตาลน้ำตาล ไม่เชิงน้ำตาลออก เหมือนกาแฟใส่นมอ่าประมาณนี้ละกันนะครับ ซึ่ง จะมีการเปลี่ยนวัสดุเบาะนะครับเป็นสีนี้แล้วก็การเดินด้าย stitching นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน อย่างอันนี้ตัว stitching ก็จะเป็น สีเดียวกับเบาะนะครับ แล้วก็ บริเวณแผงประตูที่ลายไม้เนี่ยถ้า เป็นเบาะสีดำตรงนี้จะเป็นสีออกเทาๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนด้วย นะครับ นี่นะฮะบริเวณคอนโซลนะก็จะมีการเปลี่ยนด้วยให้มันเข้ากันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟ อ่า นะฮะที่เปลี่ยนแปลงก็คือการ stitching ในของ คอนโซลนะครับนี่จะมีการ เรียกว่าเปลี่ยนเป็นสีอ่อนนะครับ แบบนี้อ่าสวยงามเหมือนกัน ที่พักแขนก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสี คอนโซลกลางตรงนี้อ่าก็จะมีการ เปลี่ยนสีเช่นกันนะครับ สวยนะครับทำให้รถดูโปร่งขึ้น เบาะนะครับอันนี้ยังไม่ได้ถอดออกนี่นะคันนี้เป็น รถของลูกค้านะครับรอส่งมอบก็ให้ดูคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง นี่นะครับ พามาชมเฉยๆนะครับผมส่วนวัสดุในเรื่องของบุเหนือศีรษะก็ยังเป็นสีเดิมนะครับสีดำทั้งหมด โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับออปชันนี้ก็ เพิ่มเงินอีกเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เท่านั้นเองครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สีเบาะภายในเป็นสีเบาะ Praline นะครับสำหรับ Everest นะครับออปชันนี้เพิ่ม อีกเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมหากท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างเดี๋ยวบอลจะทิ้งไว้ให้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปก็เหมือนเดิมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้บอลด้วยนะครับ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ